สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ ที่ติดตามพี่เรผ่านช่องทาง YouTube นะครับ จเร รีแลค นะครับ โอเค หายหน้าหายตาไปนานเลยนะครับอ่ะช่วงนี้กระแสไม้เริ่มจะเข้าที่เข้าทางแล้วนะครับ เออ วันนี้ก็เลยอยากจะพาเพื่อนๆมาดูแดงอินโดดีกว่า เนาะแดงอินโด ภาพที่เห็นเนี่ยนี่นี่นี่คือต้นแม่นะครับ ต้นแม่ของแดงอินโด แล้วก็ให้ลูกมาเรื่อยๆ วันนี้คอนเทนต์ง่ายๆเลย ก็คือมีแม่อินโดหนึ่งต้น เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเรามาดู นะครับว่าเวลาให้ลูกเนี่ยสีสันมันจะเป็นยังไงบ้างเนาะอันนี้คือสภาพแม่นะ เออ
อายุหนึ่งปี
อ่ะ อายุกี่ปีนะ
หนึ่งปี
หนึ่งปีอายุหนึ่งปีนะครับอายุหนึ่งปีอ่ะเดี๋ยวถามก่อนสภาพแม่อายุหนึ่งปีมันจะเป็นยังไงมันจะเป็นประมาณไหนครับ
ก็โทรมหน่อย ให้
<laughs>
ให้ลูกไปสิบกว่าหนอก็สภาพ
อ๋อ ให้ลูกไปสิบกว่านอ แสดงว่าสวนนี้ไม่ได้เน้นว่าต้องทรงสวยใบงามเนาะ เราเน้นอะไรเน้น
แบบธรรมชาติ หนอให้ลูกเขาแข็งแรง
อ่า เน้นให้ลูกให้หน่อแข็งแรงเพื่อนๆสังเกตไหมบางคนเลี้ยงกลางสแลนกลางแบบทุกอย่างดี นะครับใบจะสวยแต่ว่าเราก็ไม่มั่นใจเรื่องของลูกว่าว่าเขาจะติดแบบไหน แต่อันนี้ นายชินเลี้ยงแดดร้อยเลยใช่ไหมครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเดี๋ยวร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เลยให้ลูกมาอ่ะเดี๋ยวขอดูลูกเจนเจนแรกๆก่อน คือต้นไหนที่ออกมาล็อตแรกๆเลย
ล็อตแรกๆเป็น เอ้ยล็อตแรกของต้นแม่นั่นใช่ไหม
อ่าใช่ครับ
นี่ครับล็อตแรก
โอเค ถอดแม่มาเลย เนาะถ้าเทียบลาย
เป็นล็อตแรกแต่ว่าเป็นหน่อที่สามของต้นแม่
ถอด อือฮึเป็นหน่อที่สามของต้นแม่
เอ่อโอเค
แล้วอาถ้าเทียบลายอย่างเงี้ยถือว่าถือว่าได้แม่มากี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ถือว่าแบบเนี้ยจะลายงามเกินแม่ไปอีก
โอ
หลายเท่าตัวครับ
้ เกินแม่เนาะ
ครับงามเกินแม่
อือฮึอ่ะเดี๋ยวให้มาดูต้นแม่อีกรอบดีกว่าให้ดูลายอ่ะขอถามขอถามชินโดสุเกะหน่อยถ้าลายอย่างเงี้ยลายต้นแม่อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าลายอะไร
ลายพายุบวกเพ้น
ลาย พายุบวก paint
ครับ
paint ก็คือการ paint แบบนี้มาใช่ไหมอ๋อพายุก็คือรายละเอียดแบบนี้
ใช่ครับ
ใช่ไหมพายุ
รายละเอียดที่
ที่เป็นเซนเซต
เขียวๆแทรก
อ๋อโอเคโอเคเขียวเขียวแทรกแทรกเออบางทีเราได้ยินแต่ลายพายุลายพายุก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ลึกถึงขนาดขนาดนั้น
ตามใบ กระจายเยอะๆครับ
งั้นเดี๋ยวเรามาดู
ถ้าเป็นกระจายแบบแบบใบเนี่ยคือเป็นตุ๊กแกเขาเรียกว่าลายตุ๊กแก
ลายตุ๊กแก อ๋อ
ลายตุ๊กแก
เหรอ ลายตุ๊กแกเอาแสดงว่าทั้งลายตุ๊กแกและพายุสามารถอยู่ในอยู่ในต้นเดียวกันได้ใช่ไหมครับอ๋อโอเคนี่คือต้นแม่เดี๋ยวมาดูลูก
ต้นเดียวกันได้
ลำดับที่หนึ่งเลยทายาทลำดับที่หนึ่ง เนาะอันนี้แดดร้อยนะครับเพื่อนๆแดดร้อยสภาพใบน้องจะประมาณนี้ อันนี้ถือว่าสวยกว่า ตัวแม่
สวยกว่าตัวแม่ในตอนที่เป็น
อ่ะ
ต้นสมบูรณ์ใบสมบูรณ์
สภาพ อ่าสภาพสมบูรณ์เนาะอันนี้น้องอาจจะป่วยเล็กน้อยผ่านการแก้ไขมาแล้วระดับหนึ่งอ่าอย่างนี้เขาเรียกลายอะไร พายุอีกไหม
เป็นพายุเหมือนกันครับเป็นพายุเพ้นแต่พอดีลายเขาขาดช่วงขาดเลยครับ
อือฮึ
เป็นลายพายุเพ้น
ลายพายุเพนนะอ่าอันนี้ต้น ต้นที่หนึ่งที่เป็นลูกมาดูต้นที่สองดีกว่า
นี่เป็นต้นที่สอง
โอเค ก็ถือว่าสวยกว่าแม่ไหม
สวยกว่าแม่ครับแต่ว่า
สวยกว่าแม่ทุกต้น
ครับแต่ว่าต้นเนี้ยจะใกล้เคียงต้นแม่มากที่สุด
โอ้โห เนาะ
ครับ
เป็นพายุแล้วก็มีเพ้นแบบนี้มาด้วย โอเค ทีนี้ส่วนต้นที่สามคือต้นที่เรามาดู มาดูช่วงช็อตแรกเลยก็คือต้นนี้ฮะโอ้โห เอาจริงๆที่น่าเห็นและสะดุดเลยคือนี่นายนี่ โอ้โหลายแบบลงก้านสวยสวยมากๆเลย
ต้นเนี้ยเป็นหนาเป็นตาเป็นที่หนึ่งของสวนคือคือต้นเนี้ย
อ้าวเหรอเหรอโอเค ดูดีดูเด่นเลยครับ แล้วให้ลูกแล้วด้วยนี่ ให้หน่อแล้วด้วย
ลูกของต้นแม่ต้นแรก
ถ้าเทียบก็คือน่าจะหน่อที่ห้ามั้งครับนี่
อันนี้เป็นหน่อ น่าจะ น่าจะที่หก
อ๋อ มีการลงมีการลงทะเบียนด้วยอ๋อคือแม่ต้นที่หนึ่งแต่เป็นลูกที่หก
หน่อที่หก
ก็คือได้จากต้นนู้นเนาะต้นนู้นอ่าโอเค อันนี้เป็น เป็นเทคนิคในการ ลงทะเบียนชื่อนะครับ <laughs> ว่าต้นไหนแม่ต้นไหนเป็นลูกที่เกิดจากแม่ไหนนะ
กันลืม
กันลืมกันลืมอ่ะทีนี้เราลองมาดู ต้นที่ให้ลายฉีกไปเลยจากแม่เอาเสนอต้นไหนดี
ฉีกไปเลยจากแม่ก็
ฉีกจากแม่เลยคือต้นนี้ครับเพื่อนๆก็คือต้นแม่เขาก็คือไอ้ต้นนู้นเนาะ
ครับต้นแรกต้นแรกเลย
อ่า แต่แค่ว่าหน่อนี่อาจจะเป็นหน่อลำดับที่ มีมีระบุบอกไหมครับ
หน่อที่ห้าครับหน่อที่ห้า
หน่อที่ห้าของต้นแม่ไหนล่ะ
ต้นแม่ต้นแรกที่เราดูต้นแรกเลย
เอา อ๋อ อ่ะไม่รู้แหละเอาเป็นว่าก็คือจากแม่เดียวกันแต่สามารถเพี้ยนมาได้แบบนี้ อ่ะถ้าอย่างนี้เขาเรียกลายอะไร
เป็นพายุเหมือนกันครับแต่ว่า
พายุ
จะเป็นไปทาง ลายฮาร์ฟมากกว่า
ลายฮาร์ปแต่ลำต้นนี่คือเขียวเลยเนาะ
ครับ จะมีพายุ อยู่ในใบ แทรกอยู่ในใบ
อืม อือฮึอือฮึ ถืออันนี้ถือว่าแปลกเลยนานๆเราจะเห็นแดงอินโด ที่มีเขียว เกินครึ่งไปถือว่าถือว่าเกินครึ่งเลย แล้วเขาก็ยังให้ลูกมาเขียวนะ
เขียว
เออเขียวแล้วมีแล้วมีเหมือนจะฮับฮับด้วยมั้งครับนี่
เราแยกหน่อ หน้าเข้าไป ปลูกแล้วครับอยู่ลอง
อืม อ๋อมีหน่อแล้วด้วย
มีหน่อเป็นหน่อแดง
อือฮึเป็นหน่อแดงด้วยไหนขอดูหน่อย
หนอ ลูกเขา
โอ้โหเนาะนี่แหละครับที่มาของคำว่า ไม้ด่างนี่มันไม่มีอะไรแน่นอนเลยโอ้โหเห็นไหม แม่นี่คือเขียวครึ่งไปเลยนะครับติดแดงหน่อยนึงพอให้หน่อมามีทั้งหน่อเขียวที่อยู่ติดต้นแล้วก็หน่อนี้ที่แยกออกมา โอ้โหสุดๆมาดูอีกต้นหนึ่งครับที่สะดุดมากๆเลยคือปกติเราเห็นแดงอินโดคือมันต้องมีลวดลายที่แบบ
เป็นหนอแรก
ที่แบบมีแดงสลับเขียวอะไรไปบ้างแต่ต้นนี้คือเห็นปั๊บต้องถามหลานเลยว่าเฮ้ยมันใช่แดงอินโดหรือเปล่าสรุปว่าใช่นะฮะ เห็นไหมฮะแดงเลยที่แรกเราคิดว่ากล้วยแดงที่เขามาหลอกขายอะไรกันเนี่ยแต่อันนี้คือแดงอินโดเลย
ครับ
ก็มาจากต้นแม่เดียวกันอีกนี่ครับเพื่อนๆเห็นไหม
ต้นแม่เดียวกัน ดูเหมือนไม่มีลวดลายแต่จริงเขามีลวดลายครับ
ใช่ไหม ถูกต้องเลย เห็นแดงเป็นพื้นก็จริงแต่พอเรามาดูรายละเอียดเชิงลึกเฮ้ยมันมีเขียวมันมีลายลึกนี่นี่นี่ฮะเพื่อนๆอันนี้เห็นแบบชัดเจนเลยมันแทรกเข้าไป มันเหมือนมันเหมือนพื้นเป็นเขียวแล้วก็มีแดงเหลือบขึ้นมาครับเนี่ยมันมีเขียว แทรกเข้ามา
เหมือนด่างแดง
ด่างแดงเนาะแต่ยอดสดเนี่ยเห็นแวบแรกคือมันแดงฉ่ำเลย แต่พอเริ่มกัดสีเห็นไหมเออกัดสี จริงๆมันมีเขียวที่ฝังอยู่ในเนื้อเนื้อใบอีกนะครับ สวยครับสวยสวยมาก
ลายของเนื้อวากิว
เพื่อนๆที่อยาก
ใบนี้
กินสเต็กเนื้อนะฮะแล้วก็ได้ยินที่เขาพูดเนื้อวากิวเนื้อวากิวมันเป็นเนื้อที่ติดติดมันที่มีมันแทรก ดังนั้นไอ้ลายไม้ที่เขาเอามาเปรียบเทียบนี่นะฮะลายวากิว ก็มาจากต้นแม่เดียวกันแต่ เอ่อเอกลักษณ์เด่นต้นนี้คือ น่าจะ เป็นในเรื่องของสีสีเขียวที่ ที่สลับกับแดงแบบ แบบแบบลงตัว ไม่ได้หนักไปทางแดงหรือไม่ได้หนักไปทางเขียวอันนี้เหมือนกลมกลืนนะครับกลมกลืน ก็ยังเป็นวากิว แล้วก็อย่างนี้เพ้นไหมนายอย่างนี้เขาเรียกว่าเพ้นอะเนาะที่มันเป็นเป็นเป็นแถบเขียวพาดอย่างเงี้ยอ่ามันเพ้นมา
ครับใช่ ใช่ครับเป็นลายพิมพ์
อือหือ สวยจริงสวยจริง อ่าแล้วมีต้นไหนอีกไหมครับ
เอ่อเป็นหน่อเขียวจากต้นแม่ ต้นเดียวกันต้นแรกเป็นหน่อเขียวอันนี้คือเป็นหน่อเขียวที่แยกจากต้นแม่แรก
โอ้โห อือฮึ
พอดี เรื่องของยอดเขามีปัญหาผมปาดไล่เพื่อสร้างฟอร์มใบใหม่
อือฮึ
แล้วพอเป็นหน่อเขียวนี่ครับจ่ายลูกออกมาเป็น
โอ้โห
หน่อแดงลายพายุ
เลือดหน่อสวยอันนี้มีติดจองยังครับตอนนี้
อ๋อเอาตั้งแม่
อ๋อทางแม่ด้วยโอ้โหเนาะอ่ะเพื่อนๆ คนไหนที่ยังไม่มีนะครับติดต่อที่เพจ เดี๋ยวขึ้นโชว์ให้ได้นะครับอ่าเป็น Facebook ส่วนตัวนะครับ เห็นไหมฮะ เยอะแยะเลยนะฮะ ก็คืออาจจะมาจากแม่เดียวกัน แล้วก็แยกมาเป็นลูก แล้วลูกก็ให้ลูกมาอีกที ซึ่งเรียกว่าหลานนะฮะ หลานจนถึงชั้นเหลน คือมันไปได้หลายเฉดมากๆเลย นี่คือเสน่ห์ของไม้ด่างที่สามารถเป็นอะไรก็ได้ วนไปวนมาครับ เนี่ย อย่างตัวเนี้ย หน่อแรกอาจจะให้เขียว เดี๋ยวหน่อสองหน่อสามเป็นไปได้ครับ ที่จะให้แดง แล้วแดงก็เป็นหลายเฉดด้วยครับ ขอบคุณนะครับอ่าขอบคุณสำหรับหลานชายชินโดสุเกะนะครับ ที่เอื้อเฟื้อนะครับ พื้นที่ให้ถ่ายทำแล้วก็ล่าสุดเนี่ยหลานชายได้มีโอกาสเป็นคณะกรรมการนะครับ ตัดสินกล้วยแดงอินโดอ่าอันนี้ระดับประเทศเลย ชิงเงินรางวัลมูลค่ากว่าเก้าอ่าหนึ่งล้านครับ โทษทีหนึ่งล้านบาทเนี่ยยังไงฝากติดตามเพจหลานชายด้วยนะครับ